สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันศุกร์ที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติดบนเลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดหอยขม งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไปนะครับไม่มีแปดไม่มีเก้าแล้วก็ไม่มีสี่ ทางเดินเลขสี่งวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งเข้าสามงวด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลางนะครับสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดหอยขมคำนวณได้ศูนย์ ห้า หก เจ็ดทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับคำนวณได้ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ขอให้โชคดีทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นกำลังวันเลขเด่นสามตัวของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หนึ่ง สี่ แปดนะครับ ต่อมาก็เด่นตัวเดียวเหนือใต้นะครับ แอดปลายฝันคำนวณได้เลขสามนะครับได้เลขสามมีตัวรองด้วยชม ตัวรองของอาจารย์ก็คือห้ากับเจ็ดครับ ส่วนวันที่ก็อยู่ด้านบน สิบหกทับสาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาครับใบนี้แนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบสี่ตัวของอาจารย์อินทร์เทวนคร งวดที่ผ่านมาสู่คำนวณของอาจารย์กลับมาเดินต่อแล้วนะครับมีเลขสี่ เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออกแปดเก้าสี่ หลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไปถูกทัน สำหรับงวดใหม่อาจารย์อินทร์คำนวณได้ สี่ห้าเจ็ดเก้านะครับสี่ห้าเจ็ดเก้า วันที่ก็อยู่ด้านล่างครับสิบหกมีนา ต่อมาก็จะเป็นเด่นบนอีกสูตรของอาจารย์นะครับใบนี้จะมีอยู่สองสูตรด้วยกันนะครับ สูตรที่หนึ่งของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้าสูตรที่สองคำนวณได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ได้ตัวชนเด่นสามตัวก็คือแปด เก้า ศูนย์ทุกท่าน ตามนี้นะครับอีกสูตรของอาจารย์อินทร์เทวนคร ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบสามตัวของแอดจีรนันท์ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขแปดเข้าหลักร้อยนะครับ สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้แปดเก้าศูนย์ทุกท่านแปดเก้าศูนย์ ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของแอดจีรนันท์ใบนี้สูตรเด่นบนร้อยสิบหน่วยเลขเด่นแบบสี่ตัว สามารถเก่งล่างได้ด้วยนะครับ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้สี่ห้าหกเจ็ด ก็จะมีเลขสี่ไปหลักหน่วยบนแล้วก็สี่ห้านี่ลงไปด้านล่างทุกท่าน งวดใหม่คำนวณได้เลขเด่นตัวเดิมนะครับ ก็คือสี่ห้าหกเจ็ดทุกท่านสี่ห้าหกเจ็ด ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นรสนของแอดบายที่บุญพี งวดที่ผ่านมาคือใบตรงกลางนะครับแนวทางของอาจารย์มีเลขสี่ เข้าหลักหน่วย งวดก่อนนั้นนั้นมีสามกับเจ็ดนะครับมาครบบน งวดที่ออกสามเจ็ดเจ็ด สำหรับงวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวามือ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หนึ่งสองสามสี่แปดทุกท่าน ตามนี้นะครับแนวทางเด่นรสนของอาจารย์ หนึ่งสองสามสี่แปดครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นเหนือใต้รูปแบบนี้ของแอดชนะพล งวดที่ผ่านมาก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ ตัวเลขของแอดชนะพลที่มาก็เห็นจะเป็นเลขสี่ กับเลขเก้านะครับหวยออกแปดเก้าสี่ห้าสี่ สำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางซ้ายทุกท่าน สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวเลขของอาจารย์ฝั่งทางซ้ายคำนวณได้สามกับหกตรงกลางได้ศูนย์ สี่ฝั่งทางขวาได้สองกับเจ็ดครับ สรุปตัวเลขของอาจารย์ที่คำนวณได้ก็จะมี สาม หก สี่ ศูนย์ สอง เจ็ด แนวทางของอาชนะพลนะครับ ลงให้ด้วยกันเลยนะครับสำหรับสูตรคำนวณเลขไม่น่ามาบนของอาจารย์ งวดที่ผ่านมาได้เลขศูนย์ก็ผ่านนะครับหวยออกแปดเก้าสี่ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางซ้ายทุกท่านสิบหกมีนาคม อัชนะพลคำนวณได้เลขห้านะครับได้เลขห้า ใครชอบเลขห้าก็คงเด่นไว้นะครับ ตามนี้ทุกท่านเลขไม่น่ามาบน ถัดมาจะเป็นแนวทางสูตรคำนวณหลักร้อยของ เอส เอส บี งวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้มาจริงนะครับเข้าจริง มีเลขแปดนะครับเข้าหลักร้อยหวยออกแปดเก้าสี่ สำหรับงวดใหม่นะครับสิบหกมีนาหกแปด อาจารย์คำนวณได้ ศูนย์หนึ่งหกเก้านะครับศูนย์หนึ่งหกเก้า ใบเต็มนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดถมเมืองสิงห์นะครับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย อาจารย์ให้มาจริงนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ลงให้ จะมีชุดเด่นสามตัวมาสองตัวนะครับกับคู่โต๊ดและคู่สลับ แนวทางของอาจารย์ตัวเด่นคำนวณได้แปดเก้าสามเข้ามาสองตัวนะครับแปดกับเก้า ส่วนคู่โต๊ดของอาจารย์ก็มีแปดเก้านะครับก็จะเข้าเป็นคู่หน้า สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ เด่นบนของอาจารย์คำนวณได้ แปดสองหนึ่งนะครับแปดสองหนึ่งแล้วก็คู่สลับบนของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง สามชุดนะครับได้แก่แปดสอง แปดหนึ่งแล้วก็หนึ่งสองครับ แนวทางของอาถมเมืองสิงห์ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ทวันรัตน์นะครับโครงสร้างร้อยสิบหน่วยบน สูตรหลักร้อยของอาจารย์คำนวณได้หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เก้า ห้า หก สี่ ดับร้อยศูนย์กับสอง ต่อมาสูตรคำนวณหลักสิบของอาจารย์ได้หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ ดับสิบก็คือแปดกับสี่ ต่อมาครับหลักหน่วยของอาจารย์คำนวณได้ สอง สาม หก เจ็ด แปด ห้า เก้า สี่ดับหน่วยบนของอาจารย์ได้ศูนย์กับหนึ่ง สำหรับแนวทางของอาจารย์ทวันรัตน์งวดที่ผ่านมาไม่เจอนะครับ ต่อมาก็แนวทางสิบหน่วยบนของอาจารย์คำนวณได้แปด สาม สี่ เจ็ดนะครับ ใบนี้สนล่างของอาจารย์คำนวณได้สอง สาม เก้า ห้า ต่อมาก็สิบล่างของอาจารย์คำนวณได้ สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า หก แปด หน่วยล่างของอาจารย์คำนวณได้ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า แปด สี่ นะครับ รวมให้อีกทีหนึ่งนะครับสนบนล่างก็อยู่ด้านบนนะครับส่วนด้านล่างเป็นแนวทางหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย แนวทางของอาจารย์ทวันรัตน์ทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างเลขเด่นสามตัวของอาเซนมีงวดที่ผ่านมาคำนวณได้สี่ ห้า หกก็มาสองตัวนะครับคือสี่กับห้า งวดใหม่สิบหกมีนาอยู่ด้านล่างสุดคำนวณได้สอง สาม สี่นะครับสอง สาม สี่ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสามตัวของแอดละเด่น งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับไม่มีห้ากับสี่ ทางเดินเลขหกงวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านบนฝั่งทางซ้าย แอดละเด่นคำนวณได้สอง สาม สี่ ห้านะครับ วันที่อยู่ด้านบนทุกท่านสิบหกทับสาม แต่ตามสูตรนี้อยู่แคปหน้าจอออกไปนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบล่างคงที่นะครับเลขเด่นสี่ตัวของแอดมังกรเมลัย อาจารย์คำนวณได้สอง สาม ห้า หกครับ ถัดมาก็สิบล่างของ อ พี เลขเด่นสามตัวสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ห้า เจ็ด ศูนย์ ก็จะมีเลขห้าเข้าหลักสิบ สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์ สอง ห้าทุกท่านศูนย์ สอง ห้า ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยล่างเลขเด่นสามตัวของแอดหนูน้ำทิพย์ ใครรอมาแล้วนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดหนูน้ำคำนวณได้สาม หก แปดนะครับสาม หก แปด ก่อนหน้านั้น หนูน้ำคำนวณสูตรหลักสิบมาให้แล้วนะครับ ก็ลองจับมัดรวมกันดูครับ หลักสิบก็คือใบฝั่งทางซ้าย ส่วนแนวทางหลักหน่วยก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ เก็บตกนิตยสารใบหนึ่งนะครับยามเช้า งวดที่ผ่านมาเลขเด่นตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้แปดเข้าไปหลักร้อยนะครับ สำหรับงวดใหม่ใครถามหามาแล้วนะครับ สิบหกทับสาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด่นตัวเดียวของอาจารย์ได้เก้า สองตัวที่ให้มาเป็นแนวทางก็มีสาม เก้ากับแปด เก้าทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ